นี่ไงเรามาถึงร้านยำแล้วนะ ร้านยำ20เทพประสิทธิ์นะคะทุกคน คนกำลังเหนียวแน่น อันนี้เป็นเมนู
Okay.
มีอยู่ประมาณ20กว่าเมนูแต่รู้สึกว่าเห็นพี่เขาเพิ่งมามีเพิ่มก็จะเป็นไข่ปลา ตัวไข่ปลา นี่มีนี่ด้วยนะเนี่ย งั้นเราเอาอย่างนี้ อันนี้อยากลองอันนี้พี่ยำเกี่ยวข้าวได้ปะเอาเนอะเอาสักถ้วยหนึ่ง
Okay.
นี้ต้องทำยังไงอะงงเอาเหรอหนึ่ง สาหร่ายน้องสองเนาะ ไข่กุ้งนี่พี่เขามีน้ำจิ้มสามอย่าง เอาวันนี้ เอางี้นะเอาอย่างละเท่าไหร่ไหนมาสองจะเอาอย่างละเท่าไหร่เราจะเลือกกันแบบอย่างละสามนะ อ่ะสองอย่างซีฟู้ดนะงั้นพี่อ้อนเอาเป็นปลาร้า เอาอะไร โอ้ยสองอย่างนะ อ่ะอันนี้เราจะเลือกอย่างละสามนะ
Okay.
อ่ะ สาม อันนี้จบที่สอง ทุกอันนะ แบบนี้เลยชื่อ อย่างละสามสามเป่ายิงฉุบแล้ว ในของหนู ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นประมาณไหนเนาะ พี่มีน้ำยำสามแบบ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำยำไม่ปลาร้าค่ะ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด เห็นไหมมันไม่ติด
ซีฟู้ดที่เคย
ซีฟู้ด
สวยสวย
เสร็จยังลูกพี่
คงต้องอันนี้แหละ
Okay.
อะไรคะ
เสร็จยัง
ถ่าย story ก่อน story นี่คือเป็นวิดีโอ เฉยๆได้ไหมเอาไปใช้ story ได้ไหมรูปก็ได้ อันนี้ที่เราสั่งมานะคือ มันอันนี้สุ่มมาเลยนะคือแบบว่ามันก็จะแบบปะปนกันมาอะไรอย่างนี้ว่าไหนยำกับอันไหนอะไรเงี้ยไหนราดน้ำอะไรเนี่ยได้ครบหมดแล้วนะ พี่เขามีทั้งหมด25เมนูนะคะนะแต่พี่เขามีน้ำจิ้มมาให้ต่างหากด้วยนะมีน้ำจิ้ม3อย่าง3อย่างที่พี่ของที่ร้านเนาะ ถ้าเผื่อว่าบางทีเราอาจจะอยากกินกับน้ำจิ้มอย่างอื่นแล้วได้หมดเมื่อกี้อ้อนชิมแล้วนะน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่เขาอร่อยมาก เนาะน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยอร่อยส่วนตัวน้ำจิ้มที่เป็นแบบน้ำปลาร้ากับไม่ปลาร้า เห็นนะชิม ปลาร้าเนี่ยก็ไม่ได้มีกลิ่นปลาร้าแรงมากนะอ้อนว่าก็กำลังเผ็ดกำลังดีไม่เลี่ยนอะไรเงี้ยแต่มันจะมีความออกความแบบออกหวานๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้หวานมากนะแต่ว่าถ้าเป็น ตัวไม่ปลาร้าเนี่ย ก็จะออกแบบว่าเหมือน ออกเผ็ดๆนำหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่อ้อนว่าโดยรวมแล้วน้ำจิ้มที่เขาก็เผ็ดกำลังดีนะแต่สำหรับคนที่ไม่ได้กินเผ็ดก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ เผ็ดนิดนึงแต่ว่าจริงๆคือเผ็ดอะ แต่จริงๆคือถ้าสมมติว่าเผ็ดอะมันถึงจะอร่อยจริงๆนะแต่ตัวซีฟู้ดเขาอะที่น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเนี่ยบอกว่าโอเคแซ่บ อร่อยเดี๋ยวเราลองชิมกันดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง นี่หอยนางรม แต่ว่าตัวใหญ่อยู่นะแต่อ้อนว่า หอยนางรมสดสดอันนี้หอยนางรมราดเป็นน้ำยำแบบไม่ได้ใส่ปลาร้าแต่อ้อนว่าเข้าอร่อย ของที่เขาสดดีนะ แต่หอยก็ตัวใหญ่ หอยนี่ดูดิดูไซส์เทียบกับช้อนแบบตัวใหญ่อะมีเป็นยำมาม่าอย่างนี้ด้วย นี่แต่พี่เขาของที่ร้านเขามีเป็นข้าวญี่ปุ่นด้วยนะ แล้วก็มีแบบสาหร่ายสอง มีเป็นข้าวญี่ปุ่นกับสาหร่ายอย่างนี้ด้วย คือ แบบบางทีเรากินเป็นยำแล้วเราอาจจะรู้สึกว่า เบื่อใช่ป่ะเราก็มีเป็นแบบ บางทีถ้าเราแบบมิกกินอะไรอย่างเงี้ย เห็นชัดปะ ชัดปะ ดูน่ากินปะ อืมอร่อย เจ้าของร้าน เนี่ยพี่บอกเลย
พิกัดตลาดเดอะมาร์เก็ตนะคะ มี2สาขานะคะ สาขาเทพสิทธิ์ค่ะ แล้วก็สาขานี้สาขาเทพสิทธิ์นะคะ จะเปิด3วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ แล้วก็สาขานี้จะเปิดทุกวันเลย แล้วก็ระยองนะคะกำลังจะเปิดสาขาที่3แล้ว ใช่อันนั้นก็จะเปิดทุกวันเหมือนกัน ใครอยู่ระยองก็แวะไปได้
มีไปเปิดกรุงเทพไหมครับ
โอเคค่ะตามสบายนะคะ
เฮ้ยอันนี้ เห็นไหม เดี๋ยวเรานั่งกินก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปตอนจบ
ได้แล้วเดี๋ยวมาสด มากินกันนะจ๊ะ ไหนมาเรามาสรุปโหวตกันสองชอบอะไร
หนูชอบปลาริวกิวดองอร่อย
พี่อามชอบอะไรคะ
ยำหมูทอดแล้วกัน
ยำหมูทอดอ้อนชอบหอยแครงกับหอยนางรมอ่ะให้อย่างเดียว หอยแครงก็ได้เมื่อกี้นี้แบบว่าหอยแครงตัวใหญ่สดอยู่สด แต่ถ้าทั้งหมดทั้งมวลเลยคือของร้านพี่เขา น้ำยำอร่อย
อร่อย
อร่อยทั้ง3ตัวแต่ถ้าให้ถูกใจที่สุดในน้ำยำอ้อนขอเป็นซีฟู้ดสองน้ำยำอะไรชอบยำอะไร
ก็ชอบซีฟู้ดเปรี้ยวเผ็ดอร่อย
ซีฟู้ด ใช่ไหมพี่อามชอบยำอะไรคะ
ลืมจิ้ม
โอ้ย <laughs> ถ้าพูดถึงน้ำดอง
<laughs>
น้องสองว่าตัวไหนอร่อย
หนูชอบดองน้ำปลามันกลมกล่อมกว่าน้ำดอง
ชอบเหมือนกันน้ำดองดองน้ำปลาอร่อยจริงสรุปนะสำหรับยำ20 บาทนะคะคุ้ม20 บาท อร่อยคุ้มของพี่เขาให้เยอะสด โอเคหมด มากินแค่นั้นเลยไม่มีอะไรละปิดจ้ะจบร้านยำ20 บาทของเรานะคะก็จบแล้วแค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์
กดติดตามด้วย
ให้เราด้วยกดติดตามด้วยโอเคจ้าบ๊ายบาย บานปะเนี่ย